ยังหนาวเลย
น้ำมันหอยมาหน่อยดิ ไอพิษเนื้อ ไม่ไหว
ไร
กูออกตอนจะสอบ
ของกูนี่กูไม่ได้ เดี๋ยวกูให้กินเลยมันไม่ล้ม
เอาละ
เอาไปหาที่
บานหน่อยนึง มาแล้วเห็น
กูไม่ค่อยชอบใจเลยนะ
ไม่หมดไม่หมด
อันเนี้ยเขาเรียกคะน้าไอ้หนู
ที่นั่ง ที่ไม่อร่อย
โรงเรียนอะไรวะ
เขาไม่ได้สอนเรื่องผักอ่ะ
เกษตรเกษตรอะไรเขาไม่ได้ค่ากรรมอะไรเขาไม่
ไม่สอนอะไรเลย
เนี่ยถามจริงโรงเรียนมึงสอนอะไรบ้างวะ
ความรู้ทั่วไป
กูแทบไม่เข้าอะไรเลย
จริงๆอ่ะครูเข้าของชั่วโมง
จบเลย เอาเลย จบเลย
แคมป์เดี๋ยวจะเป็นครัวข้างแคมป์
ก็เดียวให้อ่าง
เมื่อวานไม่ชุดนี้ อ้าว เนี่ยลูกเดี๋ยวเก็บไปล้าง
เคล็ดลับความอร่อยไม้ตาย อ่า
ไม่ถุงนอนเนี่ยนะ
เอาเลยบีบมะนาวไป สวย อืม แกอยู่กิน นั่นละ เอ้า สวยงาม เป็นไงเป็นไงหนู
หมอทหาร
อยู่ฉันนี่อยู่ฉันนี่
เดี๋ยวดูโทรถามหน่อยได้ปะล่ะเพราะหนูไม่ได้อยู่ที่ร้าน
อ้าว
ขายเหรอ
อุ้ยไม่เลย ไม่อ่ะ มันเมื่อคืนเจ็บฟันมากเลยอะ
ดูแลลูกสาวหลานฉันหน่อย